สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนลนะครับ วันนี้เต่าทองมาขึ้นบ้านหลังใหม่ให้กับพระภูมิปู่มาลัยไหทองคำ แล้วก็ตาโชคยายรวยนะครับ จริงๆ เราจะบวงสรวงใหญ่วันที่ 13 มีนา ไอ้ 13 เมษายนนะฮะ อันนี้ก็คือขึ้นให้ท่านก่อน ขึ้นให้ท่านก่อนวันนี้นะฮะ อันนี้บ้านของตาโชคยายรวยนะครับ พี่น้องอธิษฐานเอานะครับ ปู่มาลัยไหทองคำเป็นพระภูมิ ตาโชคยายรวยเป็นตายายเจ้าที่ดูแลศาลแห่งนี้ เดี๋ยวต่อไปเราจะทำพิธีถวายท่านนะฮะ ก็มีพี่น้อง มีผลหมากรากไม้ เพราะว่าฉุกเฉิน <laughs> ฉุกเฉิน จริงๆ กะว่าจะรถเข้ามาส่งก็กะว่าจะขึ้นท่านธรรมดาก่อน มันไม่ถูกก็เลยทำตามความพร้อมตามอัตภาพนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำพิธีกันนะครับ วันนี้เป็นวันฤกษ์ดี วันขึ้น 9 ค่ำ ขึ้น 9 ค่ำเดือน 5 นะฮะ ก็อัญเชิญ เนื่องจากศาลมาส่งเมื่อเช้านี้ อัญเชิญศาลขึ้นแท่น แต่ว่าเราจะทำพิธีบวงสรวงใหญ่ในวันที่ 13 วันสงกรานต์นี้พี่น้อง 12 13 แล้วก็มีพระภิกษุสงฆ์นิมนต์ท่านมาทางวัดแปดรูปนะครับ แล้วก็เลี้ยงเพลที่นี่ด้วยนะครับพี่น้อง ลานที่นี่ แต่ตอนนี้ก็คือขึ้นท่านชั่วคราวก่อน ต่อไป ต่อไปก็จะทำพิธี ว้า <laughs> พร้อมแล้วนะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปู่ตายายยายที่มาร่วมในงานบุญพิธีอัญเชิญ
สวัสดีค่ะ
ศาลพระภูมิเข้าขึ้นแท่นบัลลังก์ของท่านแล้วนะฮะ แต่ว่าวันนี้ทำบุญรับขวัญ <laughs> รับขวัญรับวาระที่ท่านได้อัญเชิญมาประดิษฐานในสถานที่แห่งนี้ แต่ว่าเราจะมีพิธีการบวงสรวงใหญ่ในวันที่ 13 เมษายนที่จะถึงนี้นะฮะ โอ้ วันนั้นมีอลังการมาก มีหัวหมูเก้าหัว ไก่เก้าตัว แล้วก็ผลหมากรากไม้ นิมนต์พระภิกษุสงฆ์ทางวัดมาฉันเพลที่นี้ด้วยนะครับ แต่ว่าเราจะขึ้นทำพิธีขึ้นนะ บวงสรวงวันตอนช่วงเช้าวันที่ 13 นะครับ สำหรับวันนี้พร้อมแล้วสำหรับจะทำพิธีเพื่อสวดถวายท่านนะครับ กราบสามครั้ง พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระภูมิท่านเป็นพระอริยะนะฮะ เป็นพระอริยะ เป็นพระอริยสงฆ์
ไอ้หนู ซื้ออย่างเจ๊แต่เยย มือหอย
ขอขมาพร้อมกันนะครับ ระลึกนึกถึงที่ทางที่เราเคยมาเหยียบมาย่ำมาอะไรต่อมีอะไรตอนนี้ได้พัฒนาเป็นอาคาร เป็นเคหาสน์เป็นวิหารของท่านแล้วลูกหลานก็มาทำพิธีขอขมา พระภูมิภูมาลัยไหทองคำซึ่งเป็นพระอริยสงฆ์นะครับ แล้วก็ ตายาย ตาโชคยายรวยก็เป็นพระอริยะเช่นกันนะครับซึ่งเป็นผู้ดูแลสถานที่แห่งนี้นะครับ <coughs> ทำพิธีกราบพร้อมกันนะครับ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบ มาตาปิตุคุณังอหังวันทามิกราบ ครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณังอหังวันทามิว่าขอขมาพร้อมกันนะครับ อุกาสวันทามิภันเต สัพพังอปราทังขมะทะเมภันเต มะยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพัง สามินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุ สาธุอนุโมทามิกราบเงย สัพพังอปราทังขมะทะเมภันเต อุกาสทวารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมะทะเมภันเตกราบหมอบอย่าเพิ่งเงย อุกาสะขมามิภันเตสะขมามิภันเตสะขมามิภันเตเงยอธิษฐานถึง กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมทั้งสามนี้ ที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ลูกหลานทั้งหลาย ได้เคยประมาทพลาดพลั้ง ทั้งต่อหน้าและลับหลัง สิ่งหนึ่งสิ่งใด หนักก็ดีเบาก็ดี ควรก็ดีที่ไม่ควรก็ดี เจตนาก็ตามไม่เจตนาก็ตาม ในอาณาบริเวณ ที่พระภูมิ ปู่มาลัยไหทองคำ คุณตาโชค คุณยายรวย ซึ่งเป็นผู้ดูแล สถานที่แห่งนี้ ได้เคยเหยียดย่ำ กล้ำกลาย ไม่ว่าอะไรก็ตาม ขอให้ท่านทั้งหลาย ให้งดโทษ และโปรดอโหสิกรรม ให้แก่ลูกหลาน พวกข้าพเจ้า ทั้งหลายด้วยเทอญ สาธุ วันทามิ ภันเต สัพพัง อะปะราธัง ขะมะถะ เม ภันเต มะยา กะตัง ปุญญัง สามินา อนุโมทิตัพพัง สามินา กะตัง ปุญญัง ไมหัง ทาตัพพัง สาธุ สาธุ อนุโมทามิ อ่ะ ครับ สามครั้ง ภาวนานะ ใครอยากเห็นตายาย ให้ภาวนา ใครสวดมนต์ได้ก็สวดพร้อมกัน สวดพร้อมกันนะครับ สาธุ สัคเค กาเม จะ รูเป คิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคะหะเน เคหะวัตถุมหิ เขเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง อารัตนัง ธัมมัง อารัตนัง สังฆัง อารัตนัง พุทธัง อารัตนัง ธัมมัง อารัตนัง สังฆัง อารัตนัง พุทธัง อารัตนัง ธัมมัง อารัตนัง สังฆัง อารัตนัง พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโล มนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ พาหุงสหัสสมพินิมมิตาสาหุทันตังครีเมขลังอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมพิยุตจิตสัพพรัตติงโครัมปนาลวกมะขมตัตทยักขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมัง
คลานิ
นาลาคิริงขชวรังอติมัตถภูตังทาวกิจะกมสนีวสุธารุนันตังเมตตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอคิตตคาคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมา อิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานกัตตมุทารังเอวคัพพินิยาจินจายทุตถวจนะชนะกายมัจเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสา ชยมังคลานินันโทปนันทภุชคังวิพุทธังมหิทธิงปุตเตนะเถระภุชเคนนะธมาปยันโตอิทธุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต มังคลานิทุกขาหาทิฏฐิภุชเคนนะสุทัตถหัตทังพระมังวิสุทธิจุติมิตทิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตทวานิโมขังสุขังอธิคมัยยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักขยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยะสุชยมังคะเลอปราชิตาปลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุโมหุโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัตตวานลพันตเทปทาคิเน ภาวนานะ อัตถิอิมัสมิงกายเยเกสาโลมานะคาทันตาตะโจมังสังนะหารุอัตถิอัตถิมินชังวักกังหัตยังยะกนังกิโลมะกังปิหกังปัปภาสังอันตังอันตะคุณังอุทาริยังกะริสังปิตังเสมหังปุปโพโลหิตังเสโทเมโท อัสสุวสาเขโลสิงคานิกาลสิกะมุตตังมัตตะเกมัตตะลุงคันติ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลายัสมิงสมเยกามาวจรังกุศลังจิตตังอุปันนังโหติโสมนัสสะสหคตังญาณสัมปยุตตังรูปารัมมนังวาสัทธารัมมนังวาคันธารัมมนังวาระสารัมมนังวาโพธพารัมมนังวาธัมมารัมมนังวายังยังวาปนรัพพตัสสมิงสมเยภัสโสโหติอวิเคโปโหติเยวาปนตัสสมิงสมเยอัญเยปิอัตติปฏิจจสมุปปันนาอารูปิโนธัมมาอิเมธัมมากุศลา ปัญจขันธารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโทตัฏฐกตโมรูปขันโทยังกินจิรูปังอตีตานาคตปัจจุปันนังอัจฉตังวาพหิทาวาโอลาริกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายังทุเรวาสันติเกวาตเทกัจฉังอภิสัญญูหิตวาอภิสังขิปิตวาอายังวุจติรูปขันโท สังขโหอสังขโห สังขหิเตนะอสังขหิตังอสังขหิเตนะสังขหิตังสังขหิเตนะสังขหิตังอสังขหิเตนะอสังขหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปยุตเตนะวิปยุตตังวิปยุตเตนะสัมปยุตตังอสังขหิตัง ชะปัญญัตติโยขันธปัญญัตติอายตนะปัญญัตติธาตุปัญญัตติสัจจะปัญญัตติอินทรียปัญญัตติปุคละปัญญัตติกิตตาวตาปุคลานังปุคละปัญญัตติสมยวิมุตโตอสมยวิมุตโตกุปปธัมโมอกุปปธัมโมปริหานธัมโมอปริหานธัมโมเจตนาภัพโพอนุรักขณาภัพโพปุถุชโนโคตรภูพยูปรโตอภยูปรโตภัพพาคมโนอภัพพาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภเลติโตอะระหาอะระหัตตายปฏิปันโน Puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenāti? Āmantā. Yo sacchikattho paramattho tato so puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenāti? Na hevaṃ vattabbe. Ājānāhi niggahaṃ. Hañci puggalo upalabbhati sacchikatthaparamaṭṭhena, tena vata re vattabbe yo sacchikattho paramattho tato so puggalo upalabbhati sacchikatthaparamaṭṭhenāti micchā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlā. Ye vā pana kusalamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlena.